สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับตู่ครับวิโรจน์นิหารกับ showroom onair นะครับทาง YouTube Channel นะครับอย่าลืมครับก่อนจะไปเราก็กดกระดิ่งก่อนครับ ข้างหลังผม เอ็กซ์ แอล เซเว่น ครับวันนี้ ไฟว์ Minute Review เพียง ห้า นาทีครับ เราจะมารู้จักกับ Suzuki XL เซเว่น ครับนะครับถามว่า กระจังหน้า อันนี้เป็นสี เป็นดำด้านเป็นวัสดุขึ้นรูปไม่น่าจะเป็นพ่นสีพ่นสีไหมโจโจว่าหรือว่าเป็นวัสดุ
น่าจะขึ้นรูปสีมาเลยพี่
นะขึ้นรูปเป็นสีนี้ในเนื้อเลยนะ
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็เป็น ตัดกับสีโครเมียมนะครับตัดกับคิ้วสีโครเมียมแล้วก็ โลโก้ซูซูกิตัวใหญ่เลยนะครับ ไฟหน้าจะต่างกับตัวเดิมนะครับตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับจะมี แอล อี ดี ด้วยนะครับแล้วก็มี Daytime นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกหรือว่า fog lamp มาให้
ผมลองเปิดไฟดูก็ได้พี่
นะครับเดี๋ยวผมไปเปิดดูอีกทีหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมี fog lamp ใช่ไหม แล้วก็
บัมเปอร์ตัว
จะบอกว่าเขาก็จะมีการ์ดใช่ไหมใครใครเป็นชอบรถออฟโรดหรือว่า crossover เนี่ยเขาจะมีการ์ดตัวเนี้ยกันกระแทกแต่จริงๆ ถ้าปกติถ้าการ์ดกันกระแทกจริงๆเขาก็จะใช้เป็นเหมือนอลูมิเนียมแต่อันนี้ก็เป็นตัวเดียวกันกับกันชนนะครับก็ทำมาหล่อไม่ได้กันกระแทกถ้ากระแทกก็แตกเพราะเขาทำให้ดูเหมือนอารมณ์แบบดูสปอร์ตสปอร์ตดูลุยๆอ่าดูแนวออฟโรดก็จะมีเนี่ย
แนวออฟโรดออฟโรด
ตัวบังโคลนตัวเนี้ยใช่ไหม ใหญ่เลยที่มาเสริมตรงซุ้มล้อตัวเนี้ยนะ
มันมาตั้งแต่ตัว fog lamp ยาวมาเลย
ตัวข้างหน้าอ่ายาวมาเลยแล้วก็ไล่ไปนะถึงกาบข้างนะครับแล้วก็ไปถึงล้อหลังเลย นะครับ แต่ในส่วนของประตูเนี่ย ประตูกับลายเส้นตรงเนี้ย นะครับไปถึงข้างหลังเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเออร์เตก้าพูดง่ายๆชิ้นนี้เปลี่ยนฮะชิ้นนี้เปลี่ยนเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราดูจากตัวเดิมอ่ะจะไม่มีชิ้นนี้นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยจะแหลมแล้วก็เส้นตรงฝากระโปรงตัวเนี้ย
แต่ชิ้นนี้เปลี่ยนเนาะชิ้นนี้เปลี่ยนแก้มแก้มแก้ม
จะตัดยาวกว่านี้นะครับลักษณะและตัวสันกระโปรงตัวเนี้ยจะไม่เหมือนกัน นะฮะถ้าเราดูสันตัวเนี้ยตัวพับตัวเนี้ยจะไม่เหมือนกันนะครับอ่ะ
นูนไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ลักษณะการพับเส้นสายไม่เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ก็จะเพิ่มตัว
รูปหลัก
roof rack หรือว่าราวเนี่ย
เขาติดนะไม่ใช่วางกาวเนาะ
ราว เออไม่ใช่ครับน่าจะติดงัดงัดน่าจะพังนะ นะก็ดูแข็งแรงนะนี่ผมเขย่าก็คือไปทั้งรถนะ แล้วว่าตัวนี้แข็งแข็งแรงแล้วก็ตัวนี้ก็คือสะดวกถ้าเวลาคุณจะติด rack ก็ไม่ต้องมาเกาะตัวนี้บางคนถ้าถ้าถ้าเราไม่มีขาตัวเนี้ย มันจะต้องมาเกาะที่นี่ใช่ไหมมันต้องซื้อเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ค่อยมาวาง
สี่ชิ้น
คาน อ่าอ่าอ่าก็ต้องค่อยมาวางแต่อันนี้คุณซื้อคานมาวางได้เลยนะครับคานมาวางขวางได้เลยนะครับอ่ะมาดูกัน ท้ายก็เหมือนกันนะครับ ล้อไซส์เดิมนะครับแต่ว่าลายใหม่นะครับมากับยางดันลอป
เอนิเซฟ
เอ็น เอฟ ก็เป็นยางเน้นประหยัด
หาไม่เจอหาไม่เจอ
หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบห้านะครับหนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ล้อข้างหลังนี่เป็นดรัมนะ
หน้าดิสหลังดรัม
หน้าดิสหลังดรัมนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเท่าที่เราสังเกตดูนะเท่าที่เราสังเกตดูเนี่ย น่าจะคล้ายๆกับตัว Ertiga ถ้าจะมีปรับก็คือตัวกันชนท้ายชิ้นนี้นะครับ กันชนท้ายชิ้นนี้มีการปรับอย่างที่ผมบอกก็ใส่เหมือนการ์ดตัวนี้มาให้ดูแบบ ธรรมะทแมงขึ้น โอ้มีหูลากให้ด้วยนะ
อยู่ล่างแรงอะไรอยู่ใต้ท้องรถ
อ่า แรงอะไรอยู่ใต้นี้ นะครับ ผมพาเข้าไปดูห้องโดยสารเนาะเออแอร์ถ่ายจากตรงนี้จะเห็นชัดกว่า นี่นะครับเป็นพัดลม
พัดลมดูดอากาศ
พัดลมดูดอากาศแล้วก็สามารถปรับความแรงได้นะครับถ้าเปรียบเทียบตัวนี้ กับ Mitsubishi Xpander นะครับต้องบอกว่าขนาดมิติตัวถัง Xpander จะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็สูงกว่านิดหน่อย ground clearance ของ Xpander เนี่ยจะสูงกว่า สองจุดห้า เซนหรือว่า ยี่สิบห้ามิลลิเมตร Xpander เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตร ground clearance คืออะไรอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนผมยังไม่อธิบายเลยนะ คือระยะจากพื้นนะฮะจากพื้นเนี่ยถึงจุดนี้ต่ำสุดนะฮะ เนี่ย ของ Mitsubishi Xpander เนี่ยเขาจะสองร้อยยี่สิบห้าแต่ของตัวเนี้ยอยู่ที่สองร้อยก็คือยี่สิบเซน
สองพันสองร้อย
สองร้อย
อ่าสองร้อยสองร้อยสองร้อย
อีกละ อีกละก็คือยี่สิบเซนแต่ถ้าเทียบเทียบกับ Ertiga Ertiga จะแค่หนึ่งร้อยแปดสิบหรือสิบแปดเซนก็คือสูงขึ้นมาอีกสองเซนนะครับถ้าพูดกันง่ายๆถ้าเทียบกับตัวเขาเองถ้าเทียบกับคู่แข่งเขาเตี้ยกว่า สองเซนครึ่งนะครับอ่ะคราวนี้ไอ้สิ่งที่เขาเตี้ยกว่าสองเซนครึ่งแต่ราคาตัวเนี้ย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่คู่แข่งเขาว่า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็แสนสอง ทำอะไรได้เยอะแสนสองทำอะไรได้เยอะส่วนเรื่องการขับขี่ ต้อง คุยกันสัปดาห์หน้าเพราะสัปดาห์หน้าเราจะไปขับกันไปเขาใหญ่แต่ว่าตัวเนี้ยเขาหลายคนอาจจะบอกเอ้ยมันก็ feeling เหมือน Ertiga แหละจริงๆแล้วจะบอกว่ามันสูงขึ้นสองเซนอาจจะมีผลไม่มากแต่ว่าเขามีการ ปรับในเรื่องของอัตราทดใหม่นะครับก็ต้องดูว่าว่ามันจะขับสนุกขึ้นหรือประหยัดขึ้นหรืออะไรยังไงเพราะว่าตัวเนี้ยยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับมาพร้อมกับเกียร์สี่ speed คุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าห้านาทีกับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เราจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีความคุ้มค่ากับค่าตัว เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแค่ไหนเทปต่อไปผมไปลองขับแล้วจะมาคุยกันอีกทีครับ